สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amulet พระเครื่อง ถ้าหากว่าจะพูดถึงเรื่องยันต์หลายคนคงจะต้องนึกถึงอักขระโบราณที่มีพุทธคุณในด้านต่างๆและแต่ละยันต์นั้นก็มีคุณที่แตกต่างกันไปตามอักขระและเกจิอาจารย์ที่เขียนยันต์เหล่านั้นขึ้นมา วันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอยันต์รูปแบบหนึ่งที่มีพุทธคุณเกี่ยวกับการป้องกันสิ่งชั่วร้ายที่ตามองไม่เห็น อีกทั้งยังมีชื่อที่เป็นมงคล และถูกสร้างสรรค์โดยเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ทุกคนนั้นรู้จักเป็นอย่างดี และยันนี้คือยันเกราะเพชรนั่นเองครับ ประวัติของยันเกราะเพชรนั้นถูกเขียนโดยหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ซึ่งอิงจากประวัติของหลวงพ่อปานแล้ว ท่านนั้นเกิดในสมัยของรัชกาลที่ 5 ซึ่งอุปสมบทในปีพุทธศักราช 2439 ที่วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และได้เดินทางไปศึกษาต่อที่วัดสระเกศ จึงได้มีการศึกษาและปลุกเสกยันเกราะเพชรนี้ขึ้น จากอาจารย์แจงสวรรคโลก เชื่อกันว่าอิทธิฤทธิ์ของยันเกราะเพชรของหลวงพ่อปานนี้ ท่านไม่ได้รับรองว่าจะคงกระพันชาตรีแต่อย่างใด แต่ถ้าหากว่าใครที่รับไปแล้ว จะไม่ตายโหง ไม่ถูกคุณผีคุณคน จะสามารถป้องกันอันตรายจากบุคคลที่เข้ามาทำร้ายด้านอวิชชาต่างๆ และจะไม่ตายด้วยพิษของสัตว์ร้าย ซึ่งยันเกราะเพชรนี้หลวงพ่อปานได้ศึกษาตำราพระร่วง โดยตัดมาจากส่วนหนึ่งของธงมหาพิชัยสงคราม เป็นการนำเอาพุทธคุณบทต้นมาเขียนเป็นตัวอักษรขอม ผู้ที่มีความเชื่อเรื่องอำนาจพุทธคุณของยันเกราะเพชรนั้น จะสร้างวัตถุมงคลไว้บูชาในรูปแบบของผ้ายัน กำไล ข้อมือ แหวน ภาพถ่ายติดผนัง เพื่อตั้งไว้ในจุดที่เหมาะสม และเชื่อว่ายันเกราะเพชรจะคุ้มครองผู้บูชาให้แคล้วคลาดปลอดภัย การรับยันเกราะเพชรนั้น จะต้องสมาทานศีลบริสุทธิ์ 5 ข้อ หรืออย่างน้อยจะต้องรักษาศีล 2 ข้อ นั่นก็คือ ห้ามดื่มสุราและห้ามลักขโมย อีกทั้งยังจะต้องสวดมนต์ไหว้พระ อาราธนาบารมีของท่านมาเป็นเกราะเพชรคุมกาย ส่วนข้อห้ามของผู้ที่รับยันเกราะเพชรนั้น คือเมื่อถูกกลั่นแกล้งจะต้องทำใจให้นิ่งเฉย ซึ่งผลกรรมของบุคคลนั้นก็จะกลับสู่ตัวผู้กระทำเอง เมื่อเขาแกล้งเราด้วยวิธีใด ก็จะได้รับความลำบากด้วยวิธีนั้น ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะบูชายันต์เกราะเพชรของร้านเรา ท่านนั้นสามารถที่จะเข้ามาอ่านรายละเอียดและดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิป หรือติดต่อสอบถามกับเราโดยตรงผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของเราได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว และก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ จากช่องของเรานะครับ สวัสดีครับ